สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงปรับกล้องสสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่นะคะ โดยใช้ไพ่ Wake Me Up Tarot นะคะ ในการเปิดแรนดอมดูว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยากที่จะเล่าเรื่องอะไร อันนี้นะคะจะเป็นแรนดอมก็คือจะเป็นรวมๆนะคะ เป็นสำหรับคนที่มีบุญสัมพันธ์เราก็ได้มาเจอคลิปนี้เนาะดูว่าถ้าอยากที่จะเล่าเรื่องอะไรนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะ ในเช้าวันวันเสาร์ เช้าวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนเย่เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ ขอให้เป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ วันนี้หวยออกไหมอะนะมาดูกันนะคะ เรื่องราวจะเป็นเรื่องยังไงบ้าง พลังงานของคุณ พลังงานของคุณนะคะ อืม พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่ใจดีนะคะ แต่คุณอาจจะเป็นคน เอ่อ เรียกได้ว่าคุณอาจจะมีความผูกพันนะคะ กับคุณยาย หรืออาจจะเป็นคุณย่า หรืออาจจะอาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในตอนเล็กๆอ่ะ คุณถูกเลี้ยงดูมาโดย โดยคุณยายคุณย่าหรืออาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะมีความ ความคิดถึงให้ท่านนะคะ แล้วก็อาจจะแบบเหมือนคุณได้รับความอบอุ่นจากจากเนี้ยนะคะ ในตอนวัยเด็กอ่ะ พ่อแม่คุณอาจจะไม่ได้มีเวลาในการเลี้ยงดูคุณ คุณเลยเติบโตมากับ กับอาม่า อายา กับย่า กับยายอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งคุณคิดถึง คิดถึงตอนโมเมนต์นั้นมากๆนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณอบอุ่นมากๆนะคะ ตอนนี้คุณน่ะเหมือนกับมีชีวิตที่ดีนะคะ แบบว่ามีความสุข ในรูปแบบที่คุณพึงพอใจ เหมือนอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าอาจจะใช้จ่ายเงินช้อปปิ้งทางออนไลน์เก่งเหมือนกันนะคะ แต่คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งไง คุณก็เลยใช้เก่ง มันก็เป็นเงินของคุณที่มันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะ ซึ่ง ไม่ใช่ว่าคุณแบบ สุขสวยรวยคนเดียวหรือแบบเหมือนกับมีชีวิตที่แบบว่าเออไม่ต้องทำงานทำมาหากินอะไรเงี้ย ตัวคุณเองอ่ะคุณก็ มีประสบการณ์นะคะ เจอคนที่แบบ คุณก็เคยมีประสบการณ์ถูกทรยศหักหลัง เจอคนที่แทงข้างหลังคุณนะคะ หรือบางทีก็แทงต่อหน้าก็มีคุณเนี่ยน็อกแบบนี้เลยน่วมไปเลย น่วมน่วมไปเลยนะคะ แล้วก็คนเหล่านี้ทำให้คุณอะปวดหัว ทำให้คุณต้องทำงานหนักไม่มีวันหยุดหรือว่าแบบทำงานหนักจนไม่ได้พักเลยอะ ซึ่งคุณต้องบอกตัวเองว่าคุณต้องทำให้ได้นะคะ เหมือนคุณแบบสะกดจิตตัวเองว่าคุณทำได้ คุณทำได้ แต่คุณน่ะเหนื่อยนะคะ แล้วยังไงต่อ คุณ จากที่ว่าคุณน่ะเหมือนกับเออแบบเผชิญมรสุมปัญหาที่ถ้าถ้าแบบ ที่หลั่งไหลเข้ามาจนกระทั่งคุณน่ะเหมือนกับ ต้อง ต้องทำงานหนักนะคะ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนอะไรเงี้ย คุณก็ จะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะ แล้วก็ หลายคนอาจจะชอบทำอาหารก็ได้นะคะ คุณก็จะมีเวลาทำอาหารนะคะ เหมือนกับ ดูแลคนที่บ้านนะคะ ทำอาหารให้กินนะคะ แล้วก็ ซึ่งในเรื่องของความรักอะค่ะ คุณอาจจะได้เจอใครบางคนนะคะ ที่แบบว่าเขาอะ เข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาหาคุณ โดยที่เขาอะอาจจะแบบ ต้องแข่งนิดนึง เพราะว่าคุณอะเป็นคนที่ มีคนเข้ามาหาเยอะก็ได้นะคะ ตัวเขาอะเขาอาจจะต้องเหมือนแบบเอาชนะใจคุณให้ได้ แล้วก็ เหมือนมาเติมเต็มชีวิตคุณให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าในใน ในชีวิตของคุณอะมันเหมือนเป้าหมายของคุณมันคือในเรื่องของการมีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณก็จะไปถึงเส้นทางเป้าหมายอันนั้นนะคะ คุณจะชนะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคู่แข่งเขาจะยังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยนะคะ ในตอนแรกคนนี้ที่เข้ามาน่ะเขาก็อาจจะยังสวมหน้ากากใส่คุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เดี๋ยวเรามาเปิดดูของเขาเรื่องราวของเขาต่อเนาะ เขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ เขาอาจจะมาสอนคุณก็ได้นะ เหมือนคนเนี้ยที่เข้ามาน่ะ ในเบื้องต้นน่ะเขาอาจจะไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้เป็นตัวเองอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย มาก็อาจจะหวังผลอะไรบางอย่างจากคุณนะ เหมือน เหมือนกับมาแบบไม่ได้บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้ การที่เขาคนเนี้ยเข้ามาเขาก็จะมา มาสอนมาบอกอะไรบางอย่างที่คุณไม่รู้ เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะครบรสในเรื่องของความฉลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเป็นคนที่มีไอเดียดี เป็นคนที่ เป็นคนที่สามารถเนรมิต เนรมิต เอ่อ บางอย่างอะไรให้คุณได้ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแบบเอาเงินมาปาใส่คุณ แต่เขาสามารถที่จะเหมือนกับช่วยคิด หรืออาจจะช่วยลงทุน หรืออาจจะทำอะไรบางอย่าง ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ได้ โดยอาจจะได้มีการร่วมลงทุนร่วมกันนะคะ ร่วมลงทุนร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกัน ซึ่ง เขาก็ค่อนข้างคิดเยอะเหมือนกันนะ คนนี้เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะคะ แล้วก็ คิดเยอะ แล้วก็ใช้เวลาในการไตร่ตรองที่นานนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรรวดเร็ว เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานะนะคะ ใช้เวลาในการที่จะ ลงมือทำ เรามาดูกันต่อ อื้อหือ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็ตั้งใจเก็บเงินนะคะ ตอนแรกเขาเข้ามาด้วยใจที่อาจจะไม่ได้บริสุทธิ์ แต่พอเข้ามาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะดูแลคุณ อยากที่จะช่วยเหลือคุณ หรือว่าช่วยแบบ ความที่เขาอาจจะมีวุฒิภาวะหรือผ่านประสบการณ์อะไรบางอย่าง มีความรู้ในจุดที่ บางเรื่องที่คุณไม่ได้รู้อะเขาก็จะมาสอนคุณถ่ายทอดให้คุณใช่ไหม ตัวเขาเองเขาก็เก็บตังค์นะคะ เก็บตังค์เพื่อที่ว่าเขาอยากที่จะมา แต่งงานกับคุณนะคะ มาเป็นครอบครัวร่วมกัน ตัวเขาเป็นคนที่ทำอะไรเขาปราณีตนะคะ เวลาเขาทำงานอะไรอ่ะเขาก็จะบรรจงเขาจะละเอียดค่ะ เขาจะละเอียดมากๆ เขาก็กำลังตั้งใจทำงานในส่วนของเขา แล้วก็ เขาก็อยากที่จะมา เหมือนกับ มา เฉลิมฉลองกับคุณมาขอคุณให้คุณเป็น แม่แม่ของลูกเขาหรือว่าเป็นพ่อของลูกเขาอะไรฟีลประมาณนี้นะคะ คือตัวคุณเองอ่ะคุณก็ค่อนข้าง art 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 นิดนึงนะ ก็คือ เป็นเป็นศิลปินอ่ะก็คือเป็น feel แบบว่า ชอบเสพธรรมชาติชอบเสพศิลปะบางคนบางท่านอาจจะชอบวาดรูประบายสีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ เป็นแนว art art แนวแบบ อารมณ์ก็จะเป็นแนวศิลปินนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง คาดเดาไม่ได้ เราไงต่อ แต่คุณใจดีนะ คุณอ่ะเคยให้โอกาสคนที่เขาเข้ามาจีบคุณด้วยแหละ นะคะ เคยให้โอกาสให้แบบบางทีคุณอาจจะช่วยเหลือคนคนนี้ด้วยนะ ในเรื่องของทางการเงิน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะความรักครั้งนี้มันก็ความรักครั้งนั้นมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ คือคุณก็เดินจากคุณก็เดินจากมานะคะ เนี่ยก็คือไพ่ก็เล่าเรื่องของอดีตของคุณนั่นแหละ คุณเคยแบบ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบว่า เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็คิดว่าใครที่มาจีบอ่ะเขาก็ไม่น่าจะมีอะไรอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะช่วยเหลือเขา support เขา แล้ว สุดท้ายแล้วอ่ะทุกอย่างมันก็พังนะคะ ความเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยบางคนอาจจะถึงขั้นหย่าร้างนะคะ แต่งงานกันแล้ว แล้วก็ต้องหย่าร้างแยกทางกันไปนะคะ แล้วก็ เพื่อที่ว่ามันต้องแยกเพราะว่าคุณจะได้พบเจอทางที่มันสงบสุขนะคะ คือคุณ ตอนที่ ที่มันเกิดเรื่องขึ้นอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบ คุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ แต่พอคุณแยกตัวมาคุณรู้สึกว่าเอออยู่คนเดียวแบบเนี้ย มันก็สงบสุขดีอะไรเงี้ย จนกระทั่งมันก็มีคนที่เข้ามาพิชิตใจคุณเนี่ยแหละ คนคนนี้คนใหม่ แล้วยังไง มันจบไปแล้วไพ่บอกว่ามันจบไปแล้ว แล้วก็ โชคชะตามันได้หมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายแล้วนะคะ ถ้าคุณอยู่ใน จุดที่มันแย่เดี๋ยวมันจะดีนะคะ แล้วก็ ตอนที่คุณเจอสถานการณ์นั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณ เบื่อมาก คุณเหนื่อยหน่ายกับอะไรบางอย่าง แม้แต่ข้อความเด้งเข้ามาคุณก็ยังไม่อยากเปิดอ่านเลย คุณรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย เหมือนแบบ อยากที่จะอยู่เฉยๆ บางคนก็อาจจะใช้แอลกอฮอล์ย้อมใจก็มีนะ เหมือนแบบว่า รู้สึกไม่อยาก ไม่อยากที่จะ ใช้ชีวิตอะ อยากอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวคุณเองอะ ตัวคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส มีตาที่สามนะคะ คุณ คุณก็ใช้เซนส์ในการนำทางชีวิตคุณอะ คนที่เขาเข้ามา หาคุณนะคะ เขามีครอบครัว มีครอบครัวใหญ่นะคะ ก็คือมีญาติพี่น้องมีอะไรเงี้ยเยอะนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่พูดเก่ง บางทีอาจจะมีเลี้ยงสุนัขหรือเลี้ยงแมว มีสัตว์เลี้ยงนะคะ รักในเสียงดนตรีอยู่เหมือนกันนะ คนคนนี้นะคะ รักในเสียงดนตรี แล้วก็ เขาเป็นคนที่ เขาอาจจะเคยเจอคนที่มาแว้งกัดเขาก็ได้ หรือว่าแบบ มา จะมาทำร้ายเขาอะไรเงี้ย แต่เขาก็สู้นะคะ คนคนนี้ เขาก็สู้ เขาก็ไม่ยอมให้หมามันกัดอ่ะ อ่ะ แม้ว่ารองเท้าเขาจะขาดก็เหอะ หมามันกัดรองเท้าเขาขาดอ่ะ เขาก็ไม่ยอมอ่ะ เขาก็งัด เอาไม้มางัดอ่ะ คนคนนี้ค่ะ เขาไม่ยอมปล่อยให้หมาทำร้ายเขาฝ่ายเดียว คนคนนี้เคยอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ คำทางหาทางออกไม่เจอก็มีนะ ด้วยความที่เขาอาจจะเหมือนกับ ตัดสินใจแบบ รวดเร็ว เพราะว่าคนคนนี้ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่เร็วทำอะไรเร็วก็ได้ แต่พอเขาเจอ เจออะไรบางอย่างที่แบบ ประสบการณ์ชีวิตเขาอะทำให้เขาต้องเหมือนกับทำอะไรช้าๆ ต้องคิดต้องไตร่ตรองก่อนเนี่ย พอในก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนที่ เขาก็เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรเร็วอยู่นะคะ รวดเร็ว ตัดสินใจอะไรไวอะไรอย่างเงี้ย โดยตัวเขาเองอะเขาก็ เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีมากๆเลยนะคะ สื่อสารเก่ง นะ สื่อสารเก่ง แล้วก็ มีความสุข ในแบบที่เขาพอใจแล้วอะนะคะ เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีมาก อาจจะรู้จักคนหลายคนนะคะ แล้วเขาจะเข้ามา เข้ามาขอคุณเป็นแฟน หรือว่าเข้ามา ผูกสัมพันธ์กับคุณ พร้อมที่จะเดินร่วมทางไปกับคุณนะคะ ไม่ทิ้งคุณ คุณไม่ทิ้งเขา ผูกกันไปด้วยกันแบบเนี้ย เหมือนแบบลงกีฬาสีอะ แบบเป็นแบบเนี้ยเลย แล้วเขาเองเขาก็อยากที่จะใช้ชีวิต เขาก็อยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ใช้ชีวิตแบบที่มันไม่ต้องเร่งรีบอะ มีเวลาในการที่จะ อาจจะจิบไวน์มองวิว มีเงินเข้ามาโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยแบบวิ่งเต้นทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมี passive income อย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ ยังไงอะ โดยที่เขารู้ว่าการที่เขาอะเข้ามาหาคุณอะมัน อาจจะแบบ ชีวิตที่สุขสงบของเขาอะมันจะไม่สงบแล้ว เพราะว่ามันอาจจะวุ่นวายหรืออะไรก็ตาม คุณน่ะก็คือ อาจจะแบบ ยังเจ็บกับความรักครั้งก่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ยังเจ็บแล้วก็ตัวคุณก็แบบอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานแล้วอะไรเงี้ยแต่คุณน่ะดึงดูดเขาเพราะว่าเสน่ห์ของคุณคุณ คุณเหมือนกับส่องแสงส่องประกายให้ชีวิตเขารู้สึกว่าแบบ อยากเข้าหาคุณอะคุณเหมือนดวงดาวดวงเนี้ยนะคะ มีอะไรบางอย่างที่แบบดึงดูดให้เขาอะอยากที่จะเข้าไป ดูแลคุณ support คุณ สอนคุณนะคะ เคียงข้างคุณเป็นฟีลประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคน ก็เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้ไพ่ก็อยากจะเล่าว่า เออ มีแบบ คนที่อยากจะดูแลคุณเนาะ แล้วก็ตัวคุณเองอ่ะ คุณก็ยังเจ็บกับรักครั้งเก่าอยู่นะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองคุณก็ กำลังเหนื่อยยากลำบากในเรื่องของการทำงานนะคะ ยังมีอะไรยังต้องไฟติ้งอยู่ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะสำเร็จนะคะ เอาชนะคู่แข่งได้แน่นอนนะคะ ถ้าคุณมี ถ้าคุณมีศัตรูทางการค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เมย์ก็จะมีเปิดไพ่ต่อให้กับสมาชิกโดยใช้ไพ่ Lucky in Love Tarot ในการส่อง เรื่องราวของคุณต่อ ขยายจากคลิปหลักเนี้ยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ ดูคลิกลิงก์นะคะ ที่มีแปะเอาไว้ที่ description ได้ตรงรายละเอียดอะค่ะ ได้ หรือถ้าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถสมัครได้นะคะ โดยการกดลิงก์สมัครสมาชิกนะคะ เพื่อสนับสนุนช่อง Mormay Moryaa นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่องทางการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เมย์แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่สนับสนุนกัน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ในเดือนใหม่นี้ขอให้เป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ เจอแต่เรื่องราวดีๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อย่าให้เจ็บได้ป่วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ